ฮัลโหลทุกคนก็กลับมาเจอกับลิเดียอีกครั้งแล้วนะคะ ก็วันนี้มาแปลกๆหน่อยนะคะ ก็คือลิเดียใช้โบผูกผมนะคะ ก็คือลิเดียทำสีผมมาแล้วนะ คือทุกคนจะกดเข้าคลิปนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าลิเดียจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเนาะแล้วก็จะมา review เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงสีผมนะคะ นี่เป็นสีสองตัวนี้นะคะ ก็วันนี้ลิเดียได้ทำสีนี้ไปแล้วนะคะ เป็นสีของ lisa นะคะวานิลาเนาะก็ลิเดียทำไปแล้ว แล้วก็ลิเดียอยากจะให้ทุกคนมาดูนะคะว่าสีมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าลิเดียจะมาเปิดกล่องก่อนนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยให้ทุกคนดูนะคะว่าลิเดีย ทำออกมาแล้วสีเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ลิเดียจะมา review ว่า สีผมที่ทำสีวานิลาที่ลิเดียทำในวันนี้จะออกมาเป็นสีแบบไหนนะคะ แล้วก็ลิเดียขอพูดเลยนะคะ ว่าลิเดียไม่ได้กัดผมนะคะ คือลิเดียเป็นผมสีดำแล้วก็มาทำสีวานิลานี้นะคะ คือตอนนั้นลิเดียมีความคิดแบบว่าอยากจะรู้อะถ้าผมสีดำมันจะออกมาเป็นสีอะไรเนาะสมมุติว่าถ้าบางคนแบบผมสีดำอยากจะซื้อสีของวานิลาเป็นสีแบบที่ lisa เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คืออยากจะรู้ว่าสีผมจะออกมาเป็นสีไหนเนาะก็สามารถดูคลิปลิเดียได้เลยนะคะ เพราะว่าลิเดียได้ลองแล้วเนาะก็ตรงกล่องเขาจะมีบอกนะคะ ว่าถ้าสีผมเราสีแบบไหนก็จะออกมาเป็นสีแบบไหนนะคะ สมมติว่าถ้าสีผมเราแบบ ออกโกโก้หน่อยก็จะได้เป็นสีทองนะคะ แต่ว่าถ้าสีดำอ่ะก็จะเป็นสีแบบเงาเงาหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เห็นสีอยู่นะ ก็กล่องนี้ลิเดียได้ทำแล้วนะลิเดียจะมาเปิดกล่องนี้ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นสีของแฟนของลิเดียเองนะก็เดี๋ยวลิเดียจะทำสีนี้ด้วยนะคะ ก็รอติดตามคลิปต่อไปเลยนะคะ ว่าลิเดียจะทำออกมาสีนี้หรือเปล่าเนาะก็สีนี้เป็นสีเมอร์ตาลีนนะคะ ก็เป็นสีออกม่วงๆแบบม่วงๆมืดๆอ่ะคือเขาจะเป็นลักษณะสีแบบนี้นะคะ คือเขาจะออกแบบม่วงๆแบบนั้นนะคะ ม่วงๆแบบมืดแต่ว่าไม่ค่อยสว่าง แต่ก็สีของเขาทั้งหมดมีตามนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครที่อยากจะได้สีไหนก็สามารถไปเลือกได้เลยนะคะ มีหลายสีมากเลยเนาะ คือเรียไปเห็นว่า blackpink มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเรียก็เลยอยากจะลองเนาะ แล้วก็เรียเห็นคนใช้เยอะมากแบบ review ใน ไอ จี Story แบบเยอะมากเรียก็เลยอยากจะลองนะคะว่าสีของเขาโอเคจริงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเรียเห็นคนโพสต์เยอะมากเลยว่าสีโอเคสีสวย แต่ว่าเดี๋ยวเรียมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ ว่าสีที่เรียได้เป็นแบบไหนเนาะด้านในของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือเขาจะเป็นโฟมนะคะ เป็นสีที่เป็นโฟมเนาะ อย่างแรกเลยเขาจะให้หัวปั๊มแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็มีแบบเป็นน้ำนะคะ นี่อันนี้จะเป็นโฟมนะ น่าจะเป็นโฟมนะคะ อันนี้ foam color นะ แล้วก็ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นสามซองนี้นะคะ นี่สองซองนี้จะใส่ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นสีผมนะคะสองซองนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบพวกวิตามินผมเป็น conditioner นะคะ ตอนเวลาที่เราทำสีผมเสร็จก็จะใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ เพื่อให้ผมนุ่มเนาะ ก็คู่มือของเขานะคะ เขาจะมีหนังสือให้นะคะ ก็คือเป็นคู่มือเนาะ แล้วก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ พลาสติกที่เอาไว้ห่อคอนะ รู้สึกว่าถุงมือไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าสีผมที่เรียได้ออกมาเป็นสีทองหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ก็สีผมลิเดียได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือดำเหมือนเดิมนะคะนี่ ก็คือประมาณนี้นะคะ คือปกติผมลิเดียคือแบบจะดำมาก แต่ว่าตอนเวลาที่ลิเดียทำอ่ะ มันก็มีสีอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเดียจะขึ้นรูปภาพที่เดียยังไม่ได้ทำนะ ขึ้นให้ดูนะคะ ว่าผมลิเดียดำขนาดไหนเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังพอมีสีอยู่นะคะ ยังพอมีสีอยู่ แล้วก็สีด้านในอ่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ คือลิเดียเคยทำแบบไฮไลท์เป็นสีเขียวอยู่ด้านในนะคะ สรุปว่าด้านในที่สีเขียวอ่ะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ ก็คือเป็นสีแบบนี้นะคะ อันนี้คือลิเดียไม่ได้กัดผมก่อนนะคะ ปกติถ้าเราจะทำสีอ่ะ คือผมลิเดียดำเกินไปนะคะ ก็คือต้องกัดสีก่อน แต่ว่าลิเดียเลือกที่จะไม่กัดสีก่อนเนาะ เพราะว่าลิเดียอยากจะรู้ว่าถ้าคนผมสีดำอ่ะ มาใช้สีเป็นสีวานิลาตัวนี้นะคะ นี่ ถ้าเรามาใช้สีวานิลาตัวนี้แล้วผมเราจะกินหรือเปล่าเนาะ สรุปก็คือกินนิดเดียวนะ ทุกคนสังเกตเห็นสีไหมคะ คือมันจะเป็นสีโกโก้แบบมองเห็นอยู่นะ ปกติผมลิเดียคือแบบดำมาก แต่ว่าก็กินอยู่นะคะ แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ใช่ทองทองแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่เนาะ แต่ว่าด้านในอ่ะ ด้านในที่ลิเดียแบบมีสีอื่นอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นสีเขียวเนาะ ก็คือเป็น เป็นเหลืองๆอยู่นะคะ นี่ เป็นตามสีนี้เลยนี่ แต่ว่าก็จะมีแบบเขียวๆอยู่นะคะ ก็มาสรุปกันเลยนะคะ ถ้าใครจะซื้อแบบ เอ่อ ยี่ห้อสีผมแบบนี้นะคะ ที่ blackpink เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะ ลิเดียแนะนำให้กัดผมก่อนนะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ ผมสีดำนะคะ ต้องกัดผมก่อน แล้วก็ค่อยทาสีลงไปเนาะ อาจจะทำให้สีผมยิ่งสว่าง แล้วก็ดูเห็นชัดมากขึ้นเนาะ นี่ลิเดียแบบไม่ได้กัดสีผมเลยอะ เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเห็นอยู่นะเนี่ย ตามโคนอะไรแบบนี้ก็เห็นอยู่นะคะเนี่ย เห็นอยู่นะ ตรงนี้ก็เห็นแบบชัดเลยนะคะ แล้วก็ มันก็เห็นอยู่นะคะเนี่ย มันจะออกแบบโกโก้นิดนึงอะ อื ก็ประมาณนี้นะคะลิเดียรู้อยู่ในใจแล้วแหละว่าถ้าผมดำไม่กัดก่อนอะสีก็คือไม่กินนะคะแต่ว่าลิเดียอยากจะมาทดลองให้ทุกคนดูว่าถ้าคนผมดำซื้อไปแล้วไม่กัดแล้วมันจะออกมาเป็นสีอะไรเนาะคือลิเดียอยากจะมาท้าพิสูจน์เนาะพูดง่ายๆคืออยากจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูก็สำหรับคนผมดำก็จะได้สีประมาณนี้นะคะนี่ จะออกแบบโกโก้แดงนะคะก็คือเห็นว่ามีสีแต่ว่าไม่สว่างเท่ากับสีที่เราต้องการก็คือสีนี้เนาะแล้วก็มาข้อเสียของเขานะคะข้อเสียของเขาก็คือเขาเป็นโฟมใช่ไหมตอนเวลาที่เราทาไปอ่ะก็คือจะแห้งเลยนะคะมันไม่เหมือนกับเอ่อครีมทาผมที่แบบเป็นครีมสีแบบทั่วไปอ่ะก็คือเป็นครีมแบบเป็นครีมอ่ะมันไม่เหมือนนะคะการที่เป็นโฟมอ่ะตอนเวลาที่เราบีบแล้วเราลูดไปตรงที่ผมก็คือแห้งเลยนะคะข้อเสียก็คือตอนเวลาที่เราจะขยี้โฟมนั้นให้ไปทั่วหนังศีรษะก็คือมันไปไม่ทั่วนะคะเพราะว่าถ้าเราทาโดนผมมันก็คือแห้งไปแล้วเราไม่มีสิทธิ์มาลูดให้มันทั่วหนังศีรษะของเรานะคะแล้วก็ข้อเสียข้อที่สองนะคะก็คือลิเดียรู้สึกว่าผมมันแห้งอะ ผมมันแห้งแห้งแล้วมันแข็งนะคือลิเดียไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าปกติลิเดียทำสีผม ถ้าคือครั้งที่แล้วที่ลิเดียทำสีผมทำสีผมตามเจนนี่อ่ะคือลิเดียทำตรงข้างหน้านี้ใช่ไหมคือทั้งหน้าตอนที่ลิเดียทำอ่ะมันไม่รู้สึกแข็งขนาดนี้นะผมด้านหน้ามันไม่รู้สึกแข็งมันไม่รู้สึกว่าผมเสียแต่ว่าไม่รู้สิตอนนี้คือลิเดียจับผมตัวเองแล้วรู้สึกว่าทำไมมันแข็งผิดปกติเนาะก่อนที่ลิเดียเป่าผมเสร็จอะลิเดียมีทาวิตามินผมอยู่นะคะแต่ว่ายังรู้สึกว่าผมมันแข็งอยู่นะคะอันนี้คือข้อเสียของเขานะแต่ว่าตรงปลายไม่แตกนะคะนี่ให้ทุกคนดูมันไม่แตกนะ คือตรงปลายไม่แตกเลยนะมันข้อดีของเขาคือตรงนี้คือเขาไม่ค่อยกัดผมเราเสียเนาะคือมันจะมีบางสีที่แบบกัดผมเราเสียจนแตกปลายเลยนะคะแต่ว่าสีผมยี่ห้อนี้คือไม่กัดนะก็คลิปนี้ก็คือมาพูดความในใจของลิเดียเนาะคือลิเดียไม่รู้ว่าทุกคนใช้แล้วรู้สึกยังไงลิเดียไม่รู้แต่ว่าลิเดียใช้แล้วรู้สึกแบบนี้ก็เลยพูดตามความจริงนะคะคือไม่มีสปอนเซอร์นะคะคลิปนี้ก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะคะลิเดียหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ